เที่ยง20โอ้โห ทั้งฝน ทั้งหมอก ทั้งลม ได้ยินเสียงฟ้าร้องมาอีกแล้ว ทั้งวันแน่นอน
พร้อมปลูกป่าแล้ว
พร้อมปลูก ป่ากัน
Feel the sun ที่นี่เขาขายเป็นอาราบิก้า 100% นะ
โชคดีนะที่เรามาที่ทับลานนะ เจอเทศกาลพอดี
เบญจมาศ
ใช่ ตั้งแต่เช้านะ ผ่านมาก็3ฝนแล้วจ้า ดูดิ วันนี้จะถึง18ฝนหรือเปล่า
เชื่อมผืนป่า ระหว่างเขาใหญ่ฝั่งซ้ายกับทับลานฝั่งขวา
ก็คือใครมาที่นี่ก็ต้องผ่านอุโมงค์เส้นนี้เนาะ
ใช่ ก็ถือว่าเป็นเส้นหลักเลย
จ้ะ
เพื่อนๆต้องมาที่ผาเก็บตะวันนะ นี่ เปิดใหม่มันต้องวิ่งอ้อมข้างนอกมานี่ มันไม่ใช่เส้นทางที่ ผ่านจาก ข้างหน้ามาได้ เมื่อกี้ อุทยานแห่งชาติทับลานเห็นไหมอยู่ตรงนี้ เราไม่สามารถขับทะลุเข้าไปในอุทยานนะเพื่อมาผาเก็บตะวันได้ เราต้องวิ่งอ้อมข้างนอก วิ่งถนนใหญ่อ้อมมา ที่ผาเก็บตะวันตรงนี้
ก็เลยให้ทุกคน search คำว่าผาเก็บตะวันอุทยานแห่งชาติทับลานเนาะ
มาได้เลย
มาได้เลยโอเค จะไปกันต่อ
ไปเดินทางกันต่อครับนี่ป้าย เกือบถึงแล้ว
เกือบถึงแล้วนะ โอ้ถนนสวยอยู่นะเนี่ย อ๋อทางเข้านี่มีตลาดด้วยนะ
ปากทาง
ตลาดไทยสามัคคี
อีก13 กิโลก็ถึงแล้ว
จ้าใครจะแวะซื้อหรือโหลดอะไรก็เต็มที่ได้เลยค่ะตรงนี้
หน่วยพิทักษ์อุทยาน
อันนี้ตรงทางเข้า ยังกางไม่เสร็จเลยค่ะ <laughs> กางไปหลบฝนไป
ก็เพลินไปอย่าง
เพลินเลย ฝนตกและเหงื่อแตกไปพร้อมๆกัน
หมอกไหลมาเลยฮะ วันนี้เรามา มีแขกรับเชิญ
เป็นพี่ชาย
พี่กวาง
เดี๋ยวช่วยกัน
อันนี้เป็นครั้งที่สองแล้ว
<laughs> แต่วันนี้มาแค่พี่กวางคนเดียว
เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปชมลานกันนะ ไปจ้ะ ตรงมุมนู้นมีจุดชมวิวด้วยนะ
มา
แต่วันนี้น่าจะไม่เห็นพระอาทิตย์ตก
วันนี้หม
ใช่
อกลงทั้งวัน
ฝนตก
นะ
พี่น้องพามาเที่ยว
<laughs>
เช้าเราต้องมา
เออ ดริปกาแฟตรงนี้
ดูกาแฟตรงนี้แหละ
อือหือ
บรรยากาศดี มีขับตรงนี้สักหน่อยดีมากเลย
ตักไม่ได้ที่อุทยาน
เพื่อนๆคนไหนหิวกาแฟก็มาฝากท้องที่นี่ได้นะครับ บรรยากาศยามเย็นครับผม เดี๋ยวเราไป ดูจุดชมวิวกัน
อันนี้ก็เป็นจุดบริการนักท่องเที่ยวอีกจุดนึงนะ มีอาหารแล้วก็เครื่องดื่มให้กินด้วย
อืม
มะค่าโม
มะค่าโม
มะค่าโมง
นี่
อ๋อ
ไปเอาไปคนละถุงไปช่วยกันปลูก
ได
อืม้
ต้องใช้ไอ้นี่ยิงใช่ไหม
ค่ะ
อย่างนี้ใช่ไหม
ใช่
<laughs>
<laughs> ฟันหักอ่ะ
ไปปลูกกัน
ถุงละ 10 บาทเองเนาะ
ค่ะ
เอาเนาะ
ได้ค่ะเดี๋ยวจัดให้นะคะ
สองถุง
ได้
แล้วอันนี้เอาไป
จุดยิงครับตามมาเลยครับ
ค่ะ เราเลือกที่จะยิงจุดนี้ กินขาด <laughs> โดนต้นไม้ ที่ตั้งกว้าง
แต่ท่าสวยนะ
แม่หวาน เดี๋ยวเราเอากลับไปกินที่เต็นท์กัน
เพราะเขามีช้อนนะ
อืม
ไม่ได้รสชาติ
มา
จ้ะ
ได้เวลากินข้าวจ้า
มื้อเย็นครับ
มื้อเย็นวันนี้เราทำอะไรกินเนี่ย
ชาบูน้ำดำ
ชาบูดำดำแล้วก็เมื่อกี้ส้มตำที่เรา
ส้มตำ ส้มตำอุทยาน
ที่เราไปสั่งมาเมื่อกี้ก็อร่อยใช้ได้นะ
อร่อย
ถือว่าใช้ได้
อันนี้ไก่ย่างข้างลาน
ข้างลานอันนี้พี่กวางซื้อมา
พี่กวางซื้อมา
เท่าไหร่นะ
70 บาท
70 บาทแต่ก็ได้เยอะนะแต่ว่าเมื่อกี้เรากินกันไป ประมาณหนึ่งแล้ว
<laughs>
โอ้ยอากาศเย็นๆนะ
อากาศเย็น
ขาดไม่ได้นะครับ
กับชาบูร้อนๆได้
เข้ากัน
feel อยู่ จ้ะ
รสชาติก็ standard
กินอยู่หน้า
หน้าป้าย
ผาเลย หน้าป้าย แต่ไม่เห็นโอ๊ย
ตอนนี้ไม่เห็นแล้ว
เห็นไหม
ตอนนี้ไม่เห็นแล้ว
ไม่เห็นละ ก็มืดไป
มืดไป
กลางคืนไม่รู้ว่าจะมีดาวหรือเปล่า
ไม่น่าจะเห็นนะพระอาทิตย์ยังไม่เห็นเลย
ไม่น่าจะเห็น
พระอาทิตย์ตกทางนี้นะแต่ไม่เห็น
เออ
แต่ไม่เห็น
พระอาทิตย์ยังไม่เห็นเลยดาวไม่ต้องสืบ
ใช่
นะโอเค
ครับ
ก็ยังไงเดี๋ยวขอกินชาบูน้ำดำ
ครับผม
อุณหภูมิอ่ะไม่บอกอุณหภูมิเหรอปกติเห็นบอกทุกทีเลย
อุณหภูมิเหรออ๋ออุณหภูมิตอนนี้
อ่า
ตอนนี้ 1 ทุ่ม
ในเต็นท์ทุ่มหนึ่งอยู่ที่24
1 ทุ่ม
24.2
เรากินในเต็นท์ก็อาจจะอุณหภูมิยังไม่ต่ำมาก
อ่า
นะ
ถ้าต่ำวันนี้เราก็ไม่อาบน้ำเท่านั้นเอง
แต่น้ำเมื่อกลางวันพี่โต้งไปอาบแล้วน้ำเย็นมาก
อืม น้ำเย็นเจี๊ยบ โอเคครับผม
โอเคจ้ะเดี๋ยวกินชาบูก่อนค่ะ สวัสดีตอนเช้าจ้ะทุกคน ก็โหตื่นมากับบรรยากาศ เนาะหมอก
อืม
ไหลจุกๆเลย
หมอกไหลเลยเช้าๆอืม
วิ่งไหลตั้งแต่เมื่อเช้าแล้วนะ แล้วก็ตอนนี้ยังไม่เห็นพื้นดินเลย <laughs> มีแต่หมอกขาวๆเต็มไปหมดเลยค่ะ
<chuckles> หมอก หมอกฟุ้งทั่วเลยเพื่อน
หรือว่าเป็นเพราะตอนที่เรามาฝนตกก็ไม่รู้นะเพื่อนๆเมื่อวานวันนี้หมอกมันก็แบบยังมีแบบไหลๆอยู่เนาะ
ๆอืม
ใช่ โหพระอาทิตย์วันนี้ตื่นสายมาก
ใช่
กว่าจะเห็น โอ้โหล่อเข้าไป8 โมงก็จะมีแสงสาดส่องลงมาให้เห็นว่าพระอาทิตย์ขึ้นแล้วนะอะไรเงี้ย
อืม <chuckles>
จริงๆแล้วพระอาทิตย์มันขึ้นอยู่ด้านหลังของเต็นท์เราเพื่อนๆมันก็เลยไม่เห็น แต่เมื่อเช้าเราเก็บบรรยากาศมาฝากแหละ
อืม อืมอ่ะอวดหน่อยเช้านี้เรามีอะไรกิน
เช้านี้ก็ที่จริงก็เป็นของ <laughs> ที่เหลือจากเมื่อคืนเราก็เอามาทำเป็นข้าวผัด
เหลือมาคือ อือฮึ
เนาะก็เดี๋ยวกินข้าวเสร็จ
หาคาเฟ่ลงคั่ว
ใช่
อะไรสักอย่าง โอเค
ขอตัวกินข้าวเช้าก่อนค่ะ
ครับผม
จ้า
ลงคั่ว
เดี๋ยวไม่ใส่ไม้
ออฟโรดนิดนึงนะครับ อืม
อันนี้ชื่อว่าโรงคั่วกาแฟวังน้ำเขียว เพื่อนๆ search มาได้เลยอยู่ไม่ไกลจากอุทยานแห่งชาติเมื่อกี้เนาะ
อืม
นี่เรากำลังจะเดินไปสั่ง
ของ Coffee Man
กาแฟ แต่ระหว่างทางก็จะมีเนาะ แบบว่า โรงคั่วเนาะห้องคั่วนี่ดูบรรยากาศรอบๆ
ถูกนะจ๊ะ
พี่กวางได้ไปแล้ว1 อันเย่
กาแฟหมดพอดี
ไปเดี๋ยวเราไปสั่งกาแฟตอนนู้นกันค่ะนู่น
เก็บตังค์เราเก็บตังค์กันเดี๋ยวเราจะมา
มาค่ะ กาแฟชาเขียว หรือชาเขียวกาแฟ เราต้องกินอันไหนก่อนไม่รู้ คลุกเลยแล้วกัน
กินพร้อมกันเลย
ที่เนี่ยทุกเมนูเขาเป็นหวานน้อยหมดเลยนะ
อ่าไม่ต้องสั่ง
ไม่มีอย่างเดียวคือหวานน้อย
ไม่ต้องสั่งหวานน้อย
คือมันหวานน้อยให้อยู่แล้ว
หวานน้อยมาแล้ว
ไม่หวานมากไม่มี
น้อยจริงๆจ้ะ ดื่มหมดเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะไปชิลกับบรรยากาศข้างนอกอีกเล็กน้อยเนาะ แล้วก็ว่าจะไปหาอะไรกินอีกนิดนึงเป็นอาหารเที่ยง มาค่ะ เดี๋ยวไปหาอะไรกินกัน
ได้เลย
จ้า ถึงแล้วจ้า ครัวบ้านเลขที่5ไปเดี๋ยวเราเข้าไปสั่งอาหารก่อนดีกว่า ไปค่ะ
เฮ้ย มาครับมื้อกลางวันเรานี่ แกงเลียงเห็ดครับ นี่เราสั่งมาแล้ว
เย่
แกงเลียงเห็ดนะไม่ใช่แกงเลียงที่เรากินคุ้นเคย
อ่า
มีเห็ดโคน มีเห็ดโคน มีเห็ด
ร้อนๆเลยจ้า
หอม เห็ดออรินจิอะไรอย่างเงี้ยก็
อืม จ้ะ รสชาติล่ะ
หอมพริกไทยครับเป็นเครื่องแต่ว่า เหมือนกับว่าต้องใส่ปลาอีกหน่อยนะแต่น้ำใสๆก็เป็นสไตล์นี้
อืม
อ่าสไตล์ทางนี้
ต่อมา
นี่เห็ดโคน
เห็ดโคนจ้ะ
อ่า อือหือ
อันนี้มาต้องสั่งเนาะอันต่อไปเนี่ย
อันนี้
ไม่สั่งไม่ได้
อันนี้มาต้องสั่งเลยแนะนำเมนูแนะนำของตรงนี้
อืมใช่เขาแนะนำ
เพราะเรามาผาอะไร
ผาเก็บตะวันนี่ครับ
ผาเก็บตะวัน <laughs> ก็เลยได้กินเป็นผัด
ต้นอ่อนทานตะวันผัดกุ้ง
จ้ะ อือหือ
อ่ะกุ้งกุ้ง
กุ้งไว้ก่อน
อื้อหือ
พอดีกำลังสะดุ้งไฟ
อืม
อืม กรอบ อร่อยไม่เค็ม
อืม
พอดี
ได้เมนูแนะนำเนาะยังไงเพื่อนๆก็ลองสั่งดูได้แต่สำหรับเราแล้วถูกปากจ้ะ
อืม อ่าฮะ อร่อยครับอร่อย มาครับปลาเมนูสุดท้ายของมื้อนี้ ปลากระพง ทอดราดน้ำปลา
แป้ง
ใช่
ปลากระพงเทมปุระ
กับยำมะม่วง
อ่ะเทมปุระอ่ะไม่ใช่
นี่ มาเลยครับ
อืม
โหเสียงไงเสียงได้เยอะอุ้ยกลางนิดนึง
ร้อนๆเลย อืมกรอบไหมอือหือคือร้อนร้อน
อือหือ อือหือ
เค็ม
ร้อน
หวาน
<laughs> ก็เมื่อกี้เขาบอกเขาเพิ่งทอดมาร้อนๆเลย
โอ้โห
อืม
คือจะบอกว่าอร่อยไหมตอนนี้ลิ้นชาหมดแล้ว
โอ้โห
สดนะได้นะ
ข้าวสดดี
อ่ากรอบๆร้อนๆเลยอ่ะ
ไม่คาวไม่คาว
อืม โอเค
โอ้ครบรส อร่อยอร่อย เพื่อนๆอย่าลืมสั่งให้ได้นะ
ตอนนี้ก็เป็นเวลาเย็นแล้วนะ
อือฮึ
เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปดูห้องน้ำกันว่ามันมีกี่จุดแล้วก็เป็นยังไงบ้างเนาะ
ได้เลย
แต่ก่อนไปนี่ ไฟทางเดิน
อืมมีทางเดินร้านนี้โอ้มีไว้ที่ต้นไม้นะครับ อืม
รับรองว่าเดินเห็นทางแน่นอน
ใช่ ร้านสว่างอยู่
ไปดูห้องน้ำกัน น้ำก็ของอุทยานก็คือตามสภาพเนาะ
อืม
ยังไงก็น้ำอาจจะไม่ได้ใส
อืมแต่น้ำแรง
มาก แต่น้ำแรงดี
น้ำแรงครับ
เนาะอยู่บนป่าบนเขาอะเนาะ
งั้น
เดี๋ยวเราไปหาอะไรกินในเต็นท์ดีกว่า
ได้เลย
เริ่มหิวแล้ววันนี้ ตะลอนไปทั่วเลยจ้ะ
<chuckles>
ไปทานข้าวกันค่ะ
ครับ
วันนี้เห็นวิวเมืองข้างล่างเลยนะลิบๆเห็นไหมมีแสงไฟตรงข้างล่างด้วยแต่เมื่อวานเนาะเรามาแล้วมันขาวหมดเลยเพราะว่าฝนมันเพิ่งตกไป
อืม ขาวหมด <chuckles>
โอเคถ้ายังไงก็
เจอกันตอนเช้า
เจอกันตอนเช้าเลยเนาะ
ครับ
โอเคค่ะ โอเคทริปนี้นะก็จบไปแล้วแหละสำหรับทริป3วัน2คืนที่
ผาเก็บตะวัน
ผา ถูกต้อง เนาะก็ อากาศ เย็นดีมีฝนบ้างเล็กน้อยเนาะแล้วก็แดดก็มีบ้างประปรายถามว่าลมมีไหมก็ประปราย
อืม อืม แดด เอื่อยๆพอให้สบาย
เอื่อยๆใช่พอให้สบาย
อือฮึ
แต่ว่าที่นี่ดีอย่างหนึ่งคือมันมีหมอก ตอนเช้า
ใช่
ค่ะ ถ้าฝนตกก็มีหมอกเต็มเลยแหละ
ออกตลอด
ใช่แต่วันนี้คืนที่2รู้สึกว่า อากาศมันจะดีขึ้น
โปร่งขึ้นฟ้าโปร่งขึ้น
โปร่งขึ้น ก็ทำให้เราเนี่ยมองเห็นวิวข้างล่างนะเพื่อนๆ
พื้น
ก็ดีแต่ตอนนี้ก็ยังมีหมอกอยู่นะตอนนี้ตอนเที่ยงแล้วอะ
มีหมอกอยู่เลย เที่ยงแล้วหมอกก็ยังคุ้งอยู่เลย
ใช่ แล้วก็ลานเนี่ย จริงๆมันกางได้2จุดนะ ก็คือตรงที่เรากางอ่ะ1จุดแล้วก็ถ้าไป
เลยไปอีกหน่อย
ทางขวามือมันก็จะอีกลานหนึ่ง
อ่า เลยไปอีก
ใช่แต่ว่าวิวมันจะไม่เชิงแบบเป็นติดหน้าผามันจะแบบมีต้นไม้ขึ้นบังแต่ว่าก็ครึ้มออกแนวร่มหน่อย
เหมือนมีต้นไม้บัง อืม
อ่าฮะพวก rooftop เต็นท์ก็กางได้นะมันจะมีโซนที่เขากางได้อยู่
มา ก็ต้องลานจอดนั่นแหละ
ใช่ใช่
แต่ว่า ก็ได้วิวดี
ใช่
ครับ
จะบอกว่าที่นี่นี่ ข้างหน้าจะเอียงนิดนึงนะ
หน้าข้างหน้า
เพราะมันติดผาใช่ใช่มันจะเอียง
ริมชิดผานี่เอียงเลย อืม
แต่ว่าก็ได้วิวนะ
ได้วิวแต่เอียง
เออ <laughs> แต่เอียง
อืม
ก็โซนตั้งแต่กลางๆค่อนมาข้างหลังนี้ก็จะตรง
ก็ เรียบดี
ก็จะแฟลตตรงดีนอนสบาย
อืม
เนาะแล้วก็ส่วนสมอที่ตอกดียึดดี
ออกดี ดูดดินดูดสมอดี
ดูดดีเลยแหละ
อืม
ส่วนน้ำค้าง
แรงจัด
แรงเลย <laughs> น้ำค้างเยอะ
เรียกว่าเปียก เรียกว่าเปียก อืม
นี่ก็รอแห้งนานแล้วเนี่ย
อืม
ใช่ก็ห้องน้ำก็ตามภาษาอุทยานเนาะ
อืม
น้ำไม่ได้ใส แต่ไม่มีกลิ่นนะ
น้ำไม่มีกลิ่นดิน
ไม่มีกลิ่นดิน
อืม
ก็เย็นน้ำเย็น
อืม
น้ำเย็นแล้วก็ สะอาดอยู่พอได้
ใช่
โอเคสำหรับคลิปนี้ก็เก็บไปอีกหนึ่งความทรงจำ
อืม
เนาะที่เราจะไปที่ทำการอุทยานเราจะไปสแตมป์ สมุดกัน
อืม
เดี๋ยวจะลงไปถ่ายรูปที่
งานออร่า โอ้โห
โอ้สวยอยู่นะ
สวยอยู่แต่แดดก็เอาเรื่องอยู่
เดี๋ยวเราเข้าไป ชมข้างในกัน
อ่ะ
<laughs> จ้ะ โชคดีนะที่เรามาที่ทับลานนะ
อืม
เจอเทศกาลพอดี
เบญจมาศ
ใช่
วังน้ำเขียว
มันมีตั้งแต่วันที่ 11 ถึง 20 เอง
อืม
อือฮึ
ถ้าใครมาทันก็เชิญเลย <laughs> แต่ไม่รู้เราลงคลิปนี้อาจจะ
เชิญ <laughs> ถ้ามาไม่ <laughs> อาจจะไม่ทัน
ไม่อาจจะเลยแล้ว
อือฮึแต่เชื่อเถอะนะเขาน่าจัดทุกปีเนาะ
เขาจัดเขาบอกว่าครั้งนี้ครั้งที่20แล้ว
อืมโหแน่นเชียวดอกไม้
อืม
จุดถ่ายรูปก็หลายจุดอยู่นะแล้วก็
จุดเลย
ข้างหน้ารอบๆอ่ะ
อืมก็
ก็ร้านอาหารเต็มเลย
ร้านของกินของฝาก
ของฝาก ก็มีตั้งแต่อะไรนะผลไม้สตรอเบอรี่เห็ดเหิดโอ้เต็มเลย
อืม
ลูกชิ้นเต็มเลยจ้ะโอ้ ดอกแน่นๆเลย
แน่นๆนะแน่นๆจุกๆอือ
เขาก็ปลูกลงดินทุกอันเลยนะ
สีสวยมาก
ใช่ใช่ แนะนำให้เพื่อนๆมาตอนช่วง
สาย
สายๆหรือไม่ก็ตอนเย็นนะ
อืม
จะได้ไม่ค่อยร้อนแล้วก็แสงสวย
สวยสวยกว่านี้
อือหือ
นี่เรามาก็ เที่ยงกว่าแล้ว
แดดลง เหมือนไม่มีแดดนะแต่อุยอุย
<laughs> ร้อน
ร้อนเลยทีเดียว
ก็
ท่านนะครับ ที่จะมาจดทะเบียนสมรสนะครับ ให้มาลงทะเบียนที่ เกาะกลางนะครับ ตรงโต๊ะสีน้ำเงินนะครับ ขอบคุณครับ
วันนี้มันวันวาเลนไทน์นี่นะ จัดงานวันวาเลนไทน์มาจดทะเบียนสมรสกันครับตรงนี้ บ๊ายบาย